นอนดอกว่า
อยู่ในหมู่บ้านฝนตกแป๊บเดียวนึงเด้มีแต่ลม
ติ มันมีลมบ่
มีแต่ลมครับในหมู่บ้าน
อืม อีแล้วนอนเด้ออีหลาเด้อแม่ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ แม่ไปเฮ็ดงานก่อน นี่ หนูดีก็จะเฝ้าบ้านนะคะ เหลือนมเปรี้ยว ฝนตกฝนล่มหลายกว่าติ ล่มหลายกว่าฝนตกบ่
เงียนครับ
อยู่นี่บ่มีลมคือมื้อตอนนั้นมื้อสงมื้อวันที่16มันมีลมอยู่
โอ้มือลมแห้งเป็นระยะลม
เออลมแห้ง มื้อนี้บ่มีลมทอมื้อนั้นแต่ว่ากับฝนก็ตกเรื่อยๆ ฝนก็มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆให้หวาดเสียวงายาง
ลมบ่
โบโลกโปกเปก สวดสวดอยู่ ใบยางงายางแตกสวดสวดอยู่จนฝันนะว่าเป็น ผีหลอกมาเป็น ฝันว่าผีมาเป็นอัน เป็นขบวนเลยพุ่นน่ะ
ต้องใส่
เป็นพระเลดพุ่นละ
บ่ได้แค่งาน
งายาง
งานอยากจะปิ๊กปิ๊ก
ว่ามันผี ว่ามันผีมาเป็นอัน มาเป็นอันพระเลด ผู้ใดมาเฮ้ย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 น้องเฮ้ย
ไปมาแม่
เฮ้ยเฮ้ยจะพ้น
ไปมา
ใหญ่แล้ว คือฮอดแม่ละบักใหญ่นี่
เด้เห็นว่า
มาเอาเองบัดนี้
เห็นว่าเฮาบ่ต้องไปห้ามเลยเห็นว่าคือลูกว่าบ่ มันสิมาเองมันเห็นว่า
ใหญ่มาแล้วใหญ่มาแล้ว กล้าไหม โอ้ย เป็นหยังล่ะเป็นหยังล่ะลูกหลาหึ ขาวให้น้องกินน้ำเนี่ยค่ะ โอ้เจ็บเจ็บคิงเก็บคิงเก็บคิง
มันหูจักว่าหม่องใดมัน
หนูดีให้น้องกินได้ละเอา โอ้ยเนาะเขาบ้านเฮ็ดหยังก็ให้แล้วเอาบักลากินห้องทองก็ลูกเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้กินไหม
อากาศ
นี่แม่สิไปเฮ็ดให้เวียกแล้วหนูดีกินซ้ำนั่นละอีละเดี๋ยวจะกินอีกพร้อมไปไอ้เปรี้ยว เอาบักลากินนี่บักลา บักลาที่ไปอยู่ไปลาไปอยู่ในคอกไปอยู่ในคอก มาเอาเอง
ล็อกกองที่เพิ่นเลยบาด
คักบอมาเอาเองเลย คักบอแม่หนูนามาเอาเองเลยแม่หนูนา หนูคักบอ
บ่มีมา บ่มีมาจะของจะตัว
ไม่ต้องไปฮับหนูยากระบาดนี่ ไม่ต้องไปง้อหนูยากเลยหนูมาเองเลย ไม่ต้องไปอ้อนเอาเลยบัดที
มาเองเป็นว่าอะไรเห็นว่า
เรียนต้องแนวต้องแนวต้องแนวมา
มาเองเลยบ่ต้องสั่ง บ่ต้องอุ้ม
คักบอลูกหลาไปนี่ อย่าโอนให้ข่อยเด้อข่อยยาก ยากยามพาไปหาหมอสิ โอน เรียบร้อยแล้ว มาเอาเองเลยแลนตรงแนวตรงแนวบ่ย่านไผ ไผก็บ่ย่านทั้งสิ้นมากันนี่ ใหญ่นี่ อีหล่ากินซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวค่อยกินพร้อมเปรี้ยวอีกลูก นอนพักผ่อนบัดนี้ เดี๋ยวเปรี้ยวมาได้กินพร้อมเปรี้ยวอีก
ตัวใหญ่กว่าก็ไม่สนเขาจะกัดหมด
เออใหญ่ปานใดก็บ่สน ใครมานี่เฮ้อใครมา เล่นตรงแนวตรงแนวมาบ่ย่านเขายองเอาจักแปร นี่บ่ย่านเขายองเอาเลยนี่ เล่นตรงแนวตรงแนวตรงแนวมานี่เฮ้ย มาหมานี่ ไปไปนอนเว้นไป บ่ต้องออกไปดอกมันตัวน้อยเขาสิกัดเอารถสิเหยียบ ไปกินแล้วก็นอนเว้นเด้อเดี๋ยวแม่มาเด้อ บ่ได้โอ้ใส่กระดิ่งรอเถอะวะของพี่ขาวค่ะแม่หนูนาจิกให้ค่ะ แม่หนูนาจิกของพี่ขาวให้เด้อค่ะเด้อนี่มีกระดิ่งพร้อม มีกระดิ่งอีกตัวหนึ่งอยู่เดี๋ยวได้เสือมาเอามาใส่ให้ ผมรอปะครับผมสินอนพักผ่อนละครับ มาเอาเอง เอ้ยแม่ว่าไปก็มาเอาเองฮะนี่ลูกผู้ใดบัดนี้ ปวดพ่อเถอะว่า เฮ้ปวดพ่อแท้นี่แม่ เอ้ยเย่ขาวก็สบายดีผมก็อยากสบายคือเย่ขาวละวะแม่ คือไอ้เปรี้ยวละวะ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ผมเช่นยายครับชงชัยอีหยังนี่ฮึ ชงชัยหยังนี่ชงชัยหยังวะ อยู่ใต้ห้าวผาแม่นี่ละ นอนอยู่นี่แหละจังปลอดภัยโอเค ไปไปบ่อยากก็กิน <laughs> โอ้บ่อยากก็บ่กินง่วงก็นอน เล่นอยู่นี่ รถสิเหยียบหัวเอา ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณที่รับชมจ้า เมนูน่าใจดีบักสินใหญ่มันติดหนูหน้าแล้ว เอ้ยนอนฮับแม่ฮับนอนฮับ สินใหญ่ง่วงแล้วฮับ